เวลาเราเจอคนไทยในฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราก็จะมีพฤติกรรมแสดงตัวตนไว้ว่ากูคนไทยเหมือนกันนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามมึงหลังตรงได้เลย ถ้ามึงแพ้กูอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่รู้ทุกคนแม่งเป็นเหมือนกันไหม แต่ส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างนี้ ช็อตนี้วิลนา ulti มาไวเปอร์ก็เดินมาล่าอย่างปกติครับ แล้วก็เดินเข้าวอร์ดของชาแมนชาแมนยืนจับไว้ไก่ฉกครับผมเกตเข้าทีหลังแล้วก็ ulti ใส่วอลล็อกวอลล็อกตัวแตกไปแล้วครับ พุดกี้ hook Snapfire มา kill ครับ เกตพยายามวิ่งหนีเคออสแล้วก็มาโดนงูฉกตาแตกเลยครับตอนนี้ หลังจากจบ fight แล้วครับก็ชวนคุยไปครับ แสดงตัวตนไว้ก่อน หน้าจอต้องมีชื่อกูพิมพ์เว้ย ถึงกูตายกูต้องพิมพ์ หลังจากเกิดใหม่มาด้วยความแค้นนะ นี่ก็เป็นแมตช์เทอร์โบนะ10 กว่านาทีมี item อย่างเยอะ เกตใช้ตะขอดึงเข้ามาแล้วก็กด ulti ใส่เคออสแล้วเคออสตัวแตกไปแล้วครับ มีให้เลือก2ตัวระหว่างวอลล็อกกับวีนอมครับเขาเลือกวอลล็อกครับ แล้วก็เดินตามวีนอมไปเรื่อยๆนะ
First. I assume that's the
skill หนึ่งรีมาแล้วก็กดไปเลยครับเก็บ kill ไปครับ ultra kill เรียบร้อยนะนี่จบ fight นี้เขาจะคุยหรือเปล่านะ เนี่ยพิมพ์แล้วครับพิมพ์แล้ว จังหวะนี้ชาแมนมาเจอไวเปอร์ครับ Hex แล้วก็เดินหนีไปก่อนครับวอลล็อกเดินมากดดัดให้ครับ แล้วก็เดินกลับครับโอ้โหเดินแบบชิวๆเลยนะ จะสู้กันตรง rune หรือเปล่าครับไซเลเซอร์เดินมาครับ แล้วก็โดนเก็บไป เกตตะขอดึงเข้ามาจะกด ulti แล้วก็โดนขัดขวางด้วยวอลล็อกนะจังหวะนี้เคออสกดแยกล่างแล้วก็ตามเคสไปครับ นี่ก็เป็น trick นะครับ เวลาทีมตรงข้ามกด BKB มาเนี่ยเราก็โยนวอลล็อกใส่ครับวอลล็อกก็จะ stun ทำให้มันเสียจังหวะนะถึงจะมี BKB แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรติด stun อยู่ดีนะช็อตนี้ก็บวกกันพลาดครับเพราะว่าเกตเข้าผิดจังหวะครับผม หลังจากบวกพลาดไปเมื่อกี้ก็ทำให้บ้านหายไปหนึ่งทางนะ จังหวะที่เพื่อนถอยกลับวอลล็อกมายืนชงกาแฟทำไมก่อนครับ แล้วพุทกี้บีก็มากัดครับไซเลนเซอร์กดใบครับโอ้โหค่า support ตัวเดียวกดใบเลยเหรอครับ วอลล็อกบอกกูเล่นเฟซอยู่ <laughs> อะไรครับเนี่ยนี่ก็เป็นพฤติกรรมครับเวลาเราตายเราก็ต้องแสดงชื่อเราไว้ในช่องแชทอะไรเงี้ย <laughs> จังหวะต่อมาเดินได้มาเอาป้อมล่างครับมาเจอพุทกี้อยู่คนเดียวก็เลยจัดไปให้อย่างสาสมใจเลยนะตอนนี้เกตก็มี item เยอะนะไวเปอร์ก็มี item เยอะมาก ก็กด ulti แล้วก็หายตัวมาครับ เน้นที่วีนอมครับ Warlock ตายหรือเปล่าตายครับผม แล้วก็ Shaman ปักงู2ตัวครับแล้วก็จับเกตไปแล้วก็เกตตัวแตกไปแล้วครับโอ้โห ยิงโคตรแรงครับ support สามารถฆ่า carry ได้แบบของเต็มตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะที่เกตเดินมาตายก่อนครับ หลังจากเก็บ kill Warlock ไปแล้วก็กดหายตัวเข้ามา จะมาเก็บ Shaman ครับโอ้โหตีแล้วก็ Shaman ไม่เจ็บด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> โดนงู2ตัวช่วยกันฉกจุ๊บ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  เวลาเราเล่นเทอร์โบเนี่ยเวลาบวกแพ้หนึ่งครั้งมันก็จะบ้านหายไปหนึ่งทางนะ แล้วยิ่งมาเจอไอ้พวก Shaman Warlock อะไรเงี้ย ยิ่งยากเลยนะ หลังจากเกิดใหม่เกตก็อยู่ในโหมดเมมปากครับไม่ว่างที่จะพิมพ์ครับนี่จะมาเน้น Shaman แล้วก็ป่าแล้วก็โยน Warlock ใส่ครับเอ้ยโยน Golem ใส่นะ โดนเก็บ kill ไปครับ carry ของเต็มตัวสู้ support 2ตัวไม่ได้นะ <laughs> มีฝูง golem มีฝูงงู golem 4ตัวครับทุบบ้านตุบตับตุบตับตุบตับก็จบไปแล้วครับคลิปหนึ่ง สำหรับ คนที่อยากดังนะก็ส่งคลิปมาได้ครับคลิปแนวนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ถ้ามันทะเลาะกันรุนแรงยิ่งมันครับ แมตช์นี้ก็ถือว่าธรรมดากระชับมิตรเอาคะแนนไปเลยครับ5/10แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม